สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำการ ผัดไข่ใส่มะระขี้นก นี่คือมะระขี้นกนะครับ แล้วก็พร้อมกับไข่ไก่สองใบ มะระเราเอาไปล้างแล้วนะครับ ผมจะผัดกันสดๆเลย ไม่ต้องไปต้ม ถ้ากินขมได้ก็ผัดกันสดๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ขมมากนะ ไปดูกันว่าจะเป็นไง
เดินดินกินเที่ยว
เดี๋ยวเราจะใส่พริกสดด้วยนะครับ พริกสดซอยเลยครับ แล้วก็มีกระเทียม เดี๋ยวเราจะหั่นทุบกระเทียม หั่นพริกสด แล้วก็หั่นมะระขี้นกกันเลยนะครับ
พรุ่งนี้ค่อยผัดข้าวกิน
ตอนนี้มะระขี้นกแล้วก็ หั่นนะครับ แล้วก็ไปฟ้าคว้านเม็ดออกนะครับ คว้านเม็ดออก อย่าผัดลงไปทั้งเม็ดเด้อ ค่อยๆแคะเม็ดออกนะครับ แคะเม็ดออกหมดแล้วเราก็มาหั่น ซอยนะครับ เป็นกับข้าวบ้านๆนะครับ ทำกินกันเองนะครับ เอามาหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะครับ อ่า เอาแบบนี้นะครับ ทั้งพริกสดซอย กระเทียมซอย กระเทียมทุบ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยครับ เราจะผัดกันแบบ
ใส่น้ำมันพืชลงไป
ง่ายๆ แบบบ้านๆนะครับ ทำกินเอง อร่อยเอง <laughs>
เจียวเลย
ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปครับ
โอ้โห
ไข่อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะระที่เราซอย แล้วก็พริกสดที่เราซอย ใส่ลงไปผัด ให้เข้ากันเลยนะครับ
มะระผัดไข่
ตอนนี้กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะปรุงน้ำมันหอยใส่ลงไป
น้ำมันหอยแล้วชูรส
ติดตามด้วยเยชูใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วย
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส จะตัดน้ำตาลสักหน่อยน้ำตาลหมดครับ <laughs> ใส่เหยาะซอสฝาเขียวลงไปเลย นี่เป็นไงนี่เป็นไงครับท่านผู้ชม กระทะนี้อร่อยแน่นอนครับ มะระผัดไข่มะระขี้นกผัดไข่
อืม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงครับ
นี่ครับสีสันเพื่อนๆ กบมาตอนไหนวะเนี่ย น้ำปลานิดนึง กบมาแอบดูตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย นี่ก็เสร็จแล้ว
มะระขี้นกผัดไข่ ร้อนๆ ตักขึ้นจานเลยครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมหน้าตาน่ากินไหมครับกินกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โหอย่าบอกใครเลยนะครับ อร่อยมากๆครับมะระขี้นกผัดใส่ไข่ โดนใจใครมั่งไหมครับท่านผู้ชมลองไปทำดูกันนะครับอาหารบ้านๆง่ายๆ ได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานนะครับแหมผู้ชม กินกับข้าวสวยร้อนๆจะบอกให้เลยนะครับ อร่อยมากๆมาครับท่านผู้ชมมากินด้วยกันนะครับมะระขี้นกผัดใส่ไข่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ